อาร์มเกษตรยนต์ครับ วันนี้มีผานรถไถน้อยไม่เกิน 22 แรงมาเสนอขายนะครับ เป็นผานใบ 18 นิ้วนะครับ เป็นโครง 18 ใบก็เหลือ 16 บ้าง 15 บ้าง 18 บ้าง 17 บ้างนะครับ ก็คะกันไปนะครับ มีอยู่ 3 รายการครับผมนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีส้ม 2 ตัวนะครับ เป็นผาน 4 นะครับ เป็นโครง 18 นิ้ว แต่ว่าใบก็เหลือไม่เต็มแล้วครับนะครับ ก็เดี๋ยวดูเจสีน้ำเงินก่อนนะครับ ตัวน้ำเงินโครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีไม่หักไม่ดาม ฝาลูกปืนมีครบ 3 ตัว เอ้ย ฝาลูกปืนมีครบ 5 ตัวนะครับ โครงสร้างดีไม่หักไม่ดามเป็นของชาญพาณิชย์ครับ ชาญพาณิชย์สิงห์บุรี นะครับ นี่ครับ สภาพดีครับผม ตัวนี้พร้อมใช้งานลูกปืนแน่นนะครับทำสีใหม่นะครับ โครงสร้างสวย กระทู้ไม่บิดไม่งอไม่คดนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ ผานสี่ครับผม ใส่ตั้งแต่ 15 แรงนะครับ จนถึง 22 แรง ต่ำกว่า 15 แรงก็ได้ แต่ว่าเราต้องไปถอดเหลือ 3 นะครับ ก็คือถอดกระทู้ออกให้มันเหลือ 3 เพราะว่าผานพวกนี้มันจะใส่ตัวเดียว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็โครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีนะครับผานสี่ใบก็ค่อนข้างเต็มนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ นะครับ คัดท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ บูทเราตีให้ใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้บูทคัดท้ายแน่นดีนะครับ ลูกปืนก็แน่นดีครับ ทั้ง 4 ตัว 5 ตัวนี่แหละนะครับ โครงสร้างดี ไม่หักไม่ดามกระทู้ไม่คดไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ดูสลักก็ไม่ฟึกครับผมผานไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ ก็ตัวนี้ไป 8,500 เหมือนกันนะครับ 8,500 บาทครับ ผมให้ราคาเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้ 8,500 บาทครับ มาดูตัวนี้อีกตัวครับผมนะครับ ตัวนี้ก็โครงสร้างดีนะครับ ก็ คานข้างบนเนี่ยรอยเขาดามเพิ่มมาเป็นเหล็กปล้องอ้อยนะครับ ก็มีรอยเชื่อมรอยเก็บนะครับ แต่ว่ากระทู้ก็ไม่บิดไม่หักครับผม กระทู้ไม่บิดไม่หัก ส่วนของบูทท้ายก็เราตีบูทไปให้ก็แน่นแล้วนะครับ ลูกปืนแน่นทุกตัวครับ 5 ตัวนี้นะครับ ฝาลูกปืนครบ นะครับ ก็อันนี้ก็ประหยัดลงมาหน่อยก็เหลือ 7,500 ครับผมนะครับสำหรับตัวนี้ 7,500 ลูกปืนแน่นโครงดีนะครับ กระทู้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ฝาลูกปืนอะไรครบนะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูราคาตามสภาพนะครับ สำหรับตัวที่ยังไม่ได้เช็คนะครับ นี่ก็6,500ครับผม ครับ ตามสภาพ6,500อันนี้ขายแล้ว <coughs> นะครับ อันนี้ก็ตามสภาพก็6,500เหมือนกัน กระทู้ท้ายบิดนะครับ ต้องไป เอ้ย มันไม่ได้บิดเนี่ย มันแค่ฉีกเฉยๆนะครับ ตรงนี้ฉีกนะครับ ตัวนี้มี5ลูกนะครับ มี5ลูกก็6,500นะครับ ตามสภาพ ตัวนี้รอยเขาทำสีมาทาสีมา ใบมีวิ่งแหว่งมีบิ่นบ้างนะครับ ก็6,500เหมือนกันนะครับ ราคาตามสภาพครับ ท่านใดที่สนใจก็เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ มาดูได้ที่ร้านอาร์มเกษตรยนต์ชัยบาดาลลพบุรีครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ